ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา คืนสยองกับของที่ต้องส่ง
ครับผมสวัสดีพี่เป้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับแฟนๆรายการทุกท่านด้วยครับ
เรื่องราวเป็นยังไงครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับผมก็
ครับ
อ่าย้อนกลับไป จากที่ผมไปดูไทม์ไลน์มาแล้วคือผมขอย้อนกลับไปช่วงเดือนกุมภา
ครับ
ของปีที่แล้วนะครับ
ครับ
พอดีในช่วงเดือนกุมภาของปีที่แล้วเนี่ยพอดีผม ได้อ่าทำอาชีพเสริมอยู่อาชีพหนึ่งเอาไว้ยามเราว่างเว้นจากภารกิจอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแอป นะครับก็วิ่งรับงานผ่านแอป
อืม ครับ
ทีนี้ว่าวันนั้นผมก็ตื่นเช้ารับงานตามปกติอะไรประมาณนี้แหละครับผมไปจนถึงช่วงประมาณ
อืม
อ่า ราวๆสองทุ่มได้
ครับ
ครับผมก็พอดีจังหวะตอนนั้นผมก็น่าจะอยู่อ่าย่านนี้ผมไม่รู้ว่าจะบอกได้หรือเปล่า
อา
อ่าขอขอเกิดเออเป็นชื่อแล้วกันเนาะแต่ว่ามันก็มันจะกว้างอยู่เหมือนกันผมอยู่ย่านอ่าลาซานแล้วกันครับ
ครับ
ครับผมมันก็กว้างอยู่เหมือนกันตรงนั้น
ๆอา ใช่ครับ
อ่าผมก็ได้รับงานย่านนั้นซึ่งมันเป็นสี เนาะครับพอดีเขาอ่าเขาเรียกแอปผ่านอ่าลูกค้าเขาเรียกงานผ่านแอปมา
ครับ
ทีนี้ผมก็กดรับ พอหลังจากกดรับเสร็จทีก็ลูกค้าบอกว่าอ่าเดี๋ยวมารับสิ่งของที่บ้านพี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเคเราก็คุยตกลงกับลูกค้าเรียบร้อย แต่ลูกค้าเขาพูดเกริ่นมาคำหนึ่งว่า
อา
อ่าเดี๋ยวพี่ขอยกเลิกงานแต่พี่ขอให้น้องอ่ะวิ่งนอกระบบแทนให้หน่อยได้ไหม
อืม
อ่าซึ่งมันผมก็เอาฟังแล้วมันเอ้ยปกติอ่ะถ้าประเภทแบบเนี้ย
เออ
มันจะเป็นคนขับ หรือคนรับแอปเนี่ยที่จะไปขอลูกค้าแบบนั้นอ่าได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ลูกค้าจะตกลงแต่อันเนี้ยลูกค้าพูดมาเองเลยซึ่งผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ครับ
อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรออ้าว
เออ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
ถ้าลูกค้าเสนอมาแบบนี้ผมกล้าพูดเลยพี่ทุกค่ายทุกแอปคนขับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ตกลงแน่นอน
เออ ๆ
ใช่ทีนี้ผมก็ตกลงไปตามที่ลูกค้าเสนอมาโดยที่ผมไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลย
ครับ
ผมก็โอเคตามนั้นก็ลูกค้าก็ให้เบอร์แลกไลน์อะไรก็เรียบร้อย เสร็จแล้วผมก็เดินทางจากตรงที่ผมกดรับงานไปจนถึงจุดหมายต้นทางรับสินค้า
อืม ครับ
ซึ่งสินค้าที่ผมรับเนี่ยซึ่งมันเป็นสีถังกลมๆสีสองถังเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรืออาจจะเป็นพวก สถานที่ราชการบางบางบางแห่งซึ่งสีตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเห็นลูกค้าเขาบอกว่ามันเป็นสีทาพื้น
ครับ
ถ้าในถ้าคนที่ทำงานโรงงานอุตสาหกรรมเขาน่าจะรู้เพราะว่ามันจะมีพื้นสีเขียวสีนั่นสีนี้อะไรเงี้ย
อืม ๆ
ไว้เฉพาะไว้ทางเดินรถโฟล์คลิฟต์หรือคนเดินอะไรประมาณนี้ครับใช่สีประมาณนั้นเลย
ครับ
อ่ะทีนี้พอผมไปถึงต้นทางผมก็รับสีขึ้นรถตามปกติเลย แต่มันเอ๊ะอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าเอ๊ะลูกค้า spot ไปหรือเปล่าเพราะในแอปเนี่ย มันราคาสตาร์ทแค่จากต้นทางไปปลายทางเนี่ย ราคาแค่ พันสองนิดๆแต่ลูกค้าเสนอมาเลยหนึ่งให้ผมวิ่งนอกแอปโดยยกเลิกงานให้สองลูกค้าให้สองพันห้า
อืมอืม ครับ โอ้ สอง เท่าตัวเลยนะ
ใช่ครับแล้วลูกค้าก็บอกว่าพี่ขอไม่เกินเวลานี้ได้ไหม
เออ
ผมจะคำนวณเวลาแล้วผมก็บอกว่ามันก็ใกล้เคียงนะครับอาจจะถึงก่อนด้วย
ครับ
แต่ถ้ายังไงอ่ะซึ่งผมเองก็เราไม่เคยวิ่งงานจากตรงเนี้ย ไปไปทางผมไม่เคยเลยนะนานๆมันมันก็เคยแหละแต่ผมไม่เคยไปจังหวัดนี้เลย
ครับ
แต่จะไปพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงมากกว่า
อืม
ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ผมไปจังหวัดนั้น แล้วทีนี้จากที่ผมคำนวณอ่ะมันน่าจะไปถึงนู่นอ่ะประมาณห้าทุ่มแต่ทีนี้ผมก็บอกลูกค้าว่าผมขอเลทนิดนึงเพราะว่าผมไม่เคยวิ่งเส้นนี้แต่ผมไม่รู้กลางคืนเนี่ยเขาจะมีดงมีด่านอะไรกันหรือเปล่าอ่ะขอ
ครับ
safe ไปหน่อยแล้วกันอาจจะ late ออกไปประมาณห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนลูกค้าก็บอกโอเคงั้นตกลงเลยแต่ถ้าน้องอ่ามันสะดุดอะไรน้องก็แวะกินข้าวเลยเอาเป็นว่าน้องถึงกี่โมงแล้วน้องก็ทักมาบอกพี่แล้วกัน
ครับ
ผมก็โอเคตกลงตามนั้นกับลูกค้าแล้วก็ได้มีการเดินทางออกไป ลูกค้าก็จะโทรมาเป็นระยะจากผมออกจากนั้นผมตีให้เลนมันมันยังไม่สามทุ่มที่ผมตีสามทุ่มแล้วกัน
อืม
ผมออกจากนั้นสามทุ่มไปปุ๊บด้วยการที่เราเองก็ยังดูจาก Google Map จากเนี้ยไปถึงปลายทางอะระยะทางมันราวๆร้อยสามสิบกว่ากิโล
ครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็เส้นทางเนี้ยมันจะมีรถเยอะด้วยผมเอ่ยจังหวัดได้เนาะมันพื้นที่กว้างอยู่ด้วยกัน
ครับ
<laughs> เป็นจังหวัดระยองครับผม
ครับ
ครับผมก็เดินทางไปส่งเส้นทางปลายทางคือจังหวัดระยองทีนี้ก็คือว่าจังหวัดที่ผมเดินทางไปเนี่ยมันก็เราไม่คุ้นทางเส้นทางอยู่แล้วผมก็ไปเรื่อยๆ จนมันกินเวลาจากสามทุ่มไปมันราวๆเกือบเกือบจะห้าทุ่มแล้วลูกค้าโทรมา
อืม
ลูกค้าก็ถามผมว่าเป็นไงบ้างอีกนานไหมกว่าจะถึงผมบอกว่าน่าจะจากที่ว่าผมคำนวณแล้วเป๊ะๆเลยน่าจะไม่เกินเที่ยงครึ่งสิบนาทีลูกค้าบอกอ่ะโอเค อย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้น้องพักเบรกก่อนเลย
อืม
พักเบรกกินข้าวก่อนผมบอกอ๋อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมยิงยาวเลย ลูกค้าบอกเอานะเชื่อพี่น้องแวะกินข้าวก่อนนะ
ครับ
เชื่อพี่เชื่อพี่แวะกินข้าวหน่อยตอนนี้พี่อยู่ในสายกับน้องน้องแวะกินข้าวให้พี่หน่อยได้ไหม
อืมๆ <chuckles>
เอาผมก็งงผมก็ไม่เคยเจอนะพี่เป้แบบเนี้ยผม
เออ แทนแทนที่จะได้ เออ ไปเร็ว ๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่นี่ผมกล้าพูดเลยว่าพี่ๆแฟนแฟนคลับรายการเนี่ยต้องงงเหมือนผมว่าเอ้ยมันมีลูกค้าแบบนี้ด้วยเหรอ
เออแปลก เออ
แล้วแล้วเขาย้ำผมนะว่านะพี่อยู่ในสายแวะกินข้าวให้พี่หน่อยนะนะกินข้าวก่อน
โอ้
อ่ะผมก็เอโอเคผมก็ไม่ขัดลูกค้า
มีอย่างงี้ด้วย ครับ
ผมไม่ขัดเลยพี่เป้เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะว่าลูกค้าให้มาเท่าไหร่
สองพัน กว่าบาทครับ
สองพันห้านะ
เออ ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บผมแวะกินข้าวตอนที่เขาอยู่ในสายเอาผมจอดรถอ่ะโอเคผมลงรถพี่ครับผมรออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวโอเคน้องโอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ติดต่อหากับโอเคอ่ะผมก็วางสายเข้าไป
เออ เออ
ก็กินข้าวอะไรเสร็จสับผมก็อ่ะโอเคออกเดินทางผมก็ได้เดินทางจากตรงเนี้ย
อืม
ไปจนถึงโรงงานอุตสาหกรรมปลายทางที่จังหวัดระยอง
ครับ
ทีนี้พอผมไปถึงเนี่ยลูกค้าโทรกลับมาอีกทีหนึ่งจังหวะผมจอดรถพอดีอ่าน้องตี๋เล็กถึงยังถึงแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ติดต่อให้เขาออกมารับ
อืม เออ
ถ้าเขาไม่ออกมารับน้องวางฝากของไว้ที่ป้อมเลย
ครับ
อ่าเขาก็บอกอย่างนั้นโอเคผมก็รอที่ป้อมผมก็ติดต่อทางพี่รปภว่าผมมาฝากของได้ไหมครับถ้าหากว่าลูกค้าข้างในเขาไม่มาเอา
เออ
รปภปฏิเสธอย่างเดียวเลยไม่รับฝากไม่อะไรทั้งนั้นน้องแล้วก็ถ้าใครจะให้พี่เอาของอะไรไปส่งในโรงงานอุตสาหกรรมข้างในพี่ไม่เข้าแน่นอนน้องบอกกับต้นทางได้เลย
อืม
เอาเอ๊ะ
เขาก็เซฟตัวเองอะ เออ
ใช่
ครับ
ใช่ครับแล้วซึ่งป้อมเนี่ยมันถ้าด้านหน้าจากอ่าประตูโรงงานกับป้อมเนี่ยแล้วมองเข้าไปในตัวอาคารเนี่ยมันน่าจะห่างกันราวๆสักจากสายตาน่าจะสักสองร้อยเมตรได้พี่
ครับ
แต่บรรยากาศมันอึมครึมมากเลยผมว่าผมน่าจะส่งรูปให้พี่เป้ดูแล้วล่ะ
อะฮะ
อ่ามันมืดๆอย่างนั้นเลยแล้วก็ถังสองสีแค่นั้นเองผ่านประมาณสิบห้านาทีผมก็อ่ะนั่งรอลูกค้าประมาณสิบห้านาทีลูกค้าโทรมาบอกโอเคน้องตี๋เล็กเดี๋ยวลูกค้าจะออกมาเองเดี๋ยวรอหน่อยก็รอแต่พอเขามารับของไปเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่มันตกใจมากกว่านั้นพี่
ครับ อะไรอะ
ลูกค้าให้สองพันห้า
เออ
จบงานเสร็จลูกค้าโอนเพิ่มมาให้ผมอีกหนึ่งพันสองร้อยบาท
เฮ้ย ทำไมอะ?
ผมก็ยังงงอยู่นะพี่ผมเลยบอกว่าลูกค้าเดี๋ยวนะอันนี้คือโอนค่าอะไรมาครับลูกค้าพอดีเขาอะไม่ได้แค่โอนเพราะว่าตอนก่อนนั้นนี่คือผมแลกแลกไลน์กับเขาที่ผมบอกพี่ไปไปเขาส่งสลิปรอบมาอีกให้ผมสองพันห้ากับอีกพันสองผมบอกลูกค้าครับเออเดี๋ยวลูกค้าโอนผิดบัญชีหรือเปล่า
เออ เออ
อ๋อไม่ผิดหรอกน้องพี่ให้น้องพี่ให้น้องพี่ให้พิเศษ
ทิป ทิปเหรอ?
ก็คงประมาณนั้นครับ
เออ ครับ ดีจังเลยอะ
อ่าโอเคผมก็ดีใจโอ้โหงานอะไรทำไมผมได้ฟุกขนาดนี้อ่ะตอนนั้นผมว่าโอเคครับลูกค้าถามกลับมาว่าน้องตอนน้องกลับอ่ะตี๋เล็กกลับเส้นไหน
หือ
ผมก็เลยบอกว่าเอ่อตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยพี่ผมน่าจะกลับเส้นเดิมครับแต่ว่าตอนนี้ผมกลับเส้นเดิมกลับไม่ถูกเพราะหมุดอ่ะผมเปิด
เป็น ครับ
จี พี เอส กลับมาบ้านผมที่ย่านรังสิตเหมือนเดิมพี่แต่ Google Map มันไม่พาผมกลับเส้นที่ผมมา
อา
แล้วตอนนั้นอ่ะมันเวลาเที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งแล้วพี่
โอ้โฮ ครับ
แล้วผมกล้าพูดได้เลยว่าเส้นทางที่ผมวิ่งจากถนนใหญ่หลักเข้าไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมตรงนั้นน่ะ
ครับ
ผมจำไม่ผิดเลย ระยะทางห่างกันอยู่ที่ประมาณสิบแปดกิโล
อืม
มันลึกมากซึ่งมันเป็นเขาแล้วก็ป่าพี่
เออๆครับ <clears throat>
ป่าป่าป่าแล้วก็ป่าแล้วก็มีแยกไฟแดงอยู่ประมาณสองสามแยก แล้วกลางคืนมันไม่มีรถอะพี่น้อยมากที่จะเจอรถ
อืม ครับ
ผมก็เลยบอกว่าลูกค้าตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วครับว่าผมจะกลับเส้นทางเดิมถูกหรือเปล่าเพราะเอาจริงๆอะตอนนั้นอะ โอ้ผมผมกล้าพูดเลยผมยอมเลยพี่ผมวิ่งอาชีพรถพวกนี้ก็จริงอะผมยอมเลยว่าถ้าเส้นทางเนี้ยผมไม่เคยมายังไงผมก็จำไม่ได้จริงๆพี่ผมยอมเลย
เออ
ยอมยอมยอมคารวะเลย ที่มันมืดแต่มีไฟหน้ารถเขาเราแค่นั้นแล้วก็ หลายร้อยเมตรอยู่กว่ามันจะเจอไฟสองทางดวงหนึ่งอย่างเงี้ยมันห่างกันเป็นระยะมาก
ครับ
ทีนี้ พอในเมื่อลูกค้าบอกว่าอ่ะลูกค้าถามบอกว่าน้องตี๋เล็กจะกลับเส้นไหนกลับถูกไหมอะไรเงี้ยหลังที่ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วลูกค้าบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นอ่ะตี๋เล็กเปิดเส้นทางดูดีๆนิดนึงนะก่อนกลับมันอันตราย นะถ้าเส้นทางไหนไม่ชัวร์อย่ากลับเชื่อพี่หรือถ้าเป็นไปได้หาเช่าโรงแรมแถวนั้นนอนก่อนก็ได้นะแล้วค่อยกลับตอนเช้าเอ๊
อืม อืม เออ เขาเป็นห่วงเป็นใยดีเนาะ
ใช่ครับโอ้โหลูกค้าแบบ
เออ
พี่ผมรักลูกค้าท่านนี้มาก
ใช่อะ เออ ส่งของเสร็จ ถามก่อนอีก จะกลับยังไง
ใช่ครับ
โอ้
ผม
น่ารัก มีทิปให้อีก
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะ ผมก็อ่ะผมก็เลยไม่ได้ว่าอะไรก็เอาตามนั้น ทีนี้ว่าจังหวะที่ผมเปิด Google Map เนี่ยแล้วผมเลี้ยวหัวออกมาจากโรงงาน ตอนที่ผมมาเนี่ยถ้าสมมติว่าผมหันหัวออกจากโรงงานเนี่ยเท่ากับว่าถ้าผมเลี้ยวขวาเนี่ยมันกลับทางที่ผมมานั่นแหละแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องเลี้ยวซอยไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับ <clears throat>
แต่ถ้าผมออกทางซ้ายมือปั๊บเนี่ยคือเส้นทางที่ Google Map นำ
อืม
อ่ะแต่ทีนี้ว่ามัน อ่าจากตรงนี้ไปถึงบ้านผมย่านรังสิตมันอยู่ที่ระยะทาง จากตรงนั้นจากลาซานมาเนี่ยมันร้อยสามสิบกว่าแต่ทีนี้ผมยิงยาวจาก โรงงานอุตสาหกรรมนั้นกลับมาบ้านผมร้อยแปดสิบเจ็ดกิโล
ครับ
ผมก็อ่ะกลับเส้นนี้ก็คือเส้นนี้ พอผมได้ Google Map นำทาง มันเขียวเลยพี่ถนนเขียวโล่งเลย
โล่งอืม
อ่า
ป่านนี้แล้วอะเออ
เป็นใครก็ดีใจโล่งๆแบบนี้ขับสบายกลับบ้านแน่นอนครับ
ครับ
ผมออกจากโรงงานมาได้ระยะประมาณสัก ห้าย่างหกกิโล
อืม
เกือบหกกิโลมีไฟแดงหนึ่งไฟแดง ผมก็ติดตามปกติต่อไฟแดงมันนานมากพี่ เก้าสิบวิเลยอะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีรถเลยนะผมก็ยังเปิดเพลงฟังจนมันครบเก้าสิบวิแต่ไฟเขียวมันแค่ แต่ผมก็งงว่าไฟแดงอะไรไฟเขียวอะไรมันมันมันจะไวจะช้าขนาดนี้
ครับ
อ่ะเรามันก็เป็นเรื่องตลกคิดเฮฮาไปไม่ได้คิดเรื่องพงเรื่องผีและอะไรหลอนๆอยู่ในหัว ผมก็ออกจากแยกไฟแดงที่หนึ่ง
อืม
ไปจนถึงแยกไฟแดงที่สอง
ครับ
อ่ะไฟแดงที่สองปุ๊บเนี่ยโอ้ไฟไฟเยอะมากเลยพี่ต่างกว่าแยกเมื่อตะกี้ต่างกว่าที่ผมวิ่งจากถนนใหญ่ผ่านมากว่าจะมาถึงอุตสาหกรรมต่างกันเยอะมาก คือมันโอ้โหมันมันสว่าง
ครับ
ถ้า เจิดจรัสเลยพี่อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรพอไฟเขียวปุ๊บผมก็วิ่งผ่านสี่แยกนั้นวิ่งตรงเลย ผมเลยจากแยกไฟแดงนั้นไปได้หน่อยหนึ่งน่าจะสักประมาณนักไม่เกินสี่ถึงห้าร้อยเมตร
อืม
ข้างหน้าผมเนี่ย มันเป็นเหมือน ทางลงเขาเลยพี่
ครับ
เหมือนดิ่งพสุธาลงไปเลย
เออ
แล้วมืดตึ๊บ ผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไม Google Map มันจะพาไปไหนทำไม
ไม่คุ้น
มันมืดจัง
เออ
มันมืดแล้วมันมืดกว่าเมื่อกี้ที่ผมมาตรงนู้นตรงนู้นอ่ะมันมืดเราเข้าใจได้ว่ามันยังมีไฟยังมีอะไรได้เราจำไม่ได้ประมาณนั้นแต่ไอ้ทางที่เราจะไปต่อเนี่ยมันไม่มีแสงไฟแล้วครับ
ครับ เออ ๆ แล้วไปไหม?
พอมันไม่มีแสงไฟเนี่ยเอาไงดี
เออ
ผมว่าเอาไงดีวะจะไปหรือจะกลับรถเพราะถ้ากลับรถมันแบบมันไม่ไปทางโน้นให้อ่ะเพราะว่าปกติเราจะเปิดเส้นทางไปนู่นไปนี่มันจะแตะได้พี่ว่าแตะไปเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้นะแต่อันนี้มันไม่มีให้ผมแตะไงพี่
ครับ อา ครับ อืม ๆ
<laughs> ผมก็เลยเอามันไม่มีให้แตะแล้วเอาไงเอางั้นถ้าถ้าต้องไปก็คืออ่ะ ไปก็ต้องไปละอ่ะ
เออ ก็ไป
ผมก็เลยขับเลยจากตรงนั้น
อืม
กำลังวิ่งลง เนินเขามา ได้สักน่าจะยังไม่ถึงกิโลดีพี่สาวผมก็โทรผ่าน เฟซบุ๊ก มา
ครับ
ว่าเป็นไงบ้างอาจจะคุยเรื่องกุ้งเรื่องอะไรกันนี่แหละแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบน้องชาย
อืม
ผมก็บอกว่าอ๋อตอนนี้เพิ่งมาส่งของที่ระยองเสร็จกำลังกลับนะอ่าแล้วทีนี้พี่สาวผมเขาก็บอกว่าเออมันดึกแล้วนะแล้วกลับเส้นไหนอะไรยังไงเขาก็ถามไปไงแหละเพราะเขาไม่รู้หรอก
อือ ๆ ๆ
เสร็จผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเส้นทางมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกให้ผมอะหันกล้องหัน่อย
คร บๆ
เขาก็อยากเห็นอ่าผมก็เปิดกล้องสลับจากเห็นหน้าตัวเองไปเห็นหน้ารถ
ครับ
พี่สาวผมร้องเลยบอก
เออ
มึงอย่าไปได้ไหมกูขอร้องมึงกลับเถอะนะกูขอร้อง
เออๆ
ผมบอกไม่เป็นไรหรอกมั้งมันก็ไม่แน่น่าจะอะไรหรอกมันทางโอ้ยใน จี พี เอส มันเขียวปีเลยทำความเร็วได้อยู่ ผมบอกว่าถ้ามึงไม่เชื่อกูมึงไม่ต้องมาเป็นน้องกูแล้วมึงก็ไม่ต้องคุยกับกูแต่ถ้ามึงเชื่อกูมึงกลับรถหน่อยได้ไหมกูขอร้องละเขาพูดอยู่อย่างนี้เลย
เฮ้ย โอ้โฮ โอ้โฮ เออ
อ่ะ ผมก็เอาไงอ่ะอ่ะโอเคในเมื่อนางขอผมก็อ่ะโอเคตามนั้น แต่ตรงนั้นน่ะมันลงโอ้จากกว่าผมจะคุยกับเขาตกลงได้มันก็ลงมาลงมาในระดับหนึ่งแล้วพี่
อ้าว ครับ
น่าจะประมาณสักกิโลเกือบสองกิโลแหละเพราะเราก็คุยสารทุกข์สุขดิบอะไรกันมาด้วยไง
อืม
ทีเนี้ยผมกลับลำรถ ถอยโยกขวางถนนอยู่นั่นแหละจนผมหมุนหัวเสร็จ
ครับ
ผมหมุนหัวเสร็จปุ๊บพี่ โอ้ผมพูดแล้วขนลุก
อะไรอะ
คือผมถามอย่างนี้ก่อน พี่เต้ หรือพี่ๆแฟนคลับทุกท่าน
อาๆ
ถ้าสมมติว่าพี่ๆเป็นคนในย่านพื้นที่นั้นก็จริงไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ผมถามนิดนึงพี่ในในดงป่าตรงนั้นหรือถนนเส้นนั้นน่ะ แม้แต่ไฟสะท้อนแสงหรืออะไรบนถนนมันไม่มีเลยนะพี่แล้วเวลานั้นน่ะมันตีหนึ่งเข้าไปแล้วตีหนึ่งกว่าด้วยพี่ๆทุกท่านจะยังกล้าออกมาทำอะไรบริเวณถนนแถวนั้นอยู่
ครับ อืม
มันมืดมากมันไม่มีรถมันไม่มีแสงไฟมันไม่มีอะไรเลยที่จะบอกว่า เฮ้ยมึงเดินมาปุ๊บเนี่ยอันนี้คือถนนนะมันยากที่มันจะมองอ่ะพี่
เออ ๆ เออ
ผมกลับลำรถเสร็จปุ๊บเนี่ยผมกำลังจะใส่เกียร์หนึ่งวิ่ง อ่าผมมันหันดันไปสะดุดกระจกมองข้าง
ครับ
รถกระบะเราเนาะกระจกมองข้างด้านซ้าย
อา
เราเห็นเป็นดวงไฟเล็กๆผมขนลุกขึ้นมาทันทีเลยว่าเมื่อกี้ตอนกูวิ่งมาคือไม่เห็นแสงไฟแล้วตอนนี้เรากลับลำรถแล้วเราจะไปต่อแล้วไอ้แสงไฟที่มันมาจากไหน
ครับ อืม
ผมก็อ่ะพอใส่เกียร์หนึ่งปุ๊บผมปล่อยรถไหลแต่ผมว่าตาผมก็ยังมองอยู่นะ มองกระจกซ้ายและก็หันมามองกระจกขวาฝั่งตัวเองมันก็เป็นดวงไฟเล็กๆเอหรือมันจะมีรถหรือคนหากบหาอะไรนี่หรอไม่เป็นไรมั้ง
อืม เออๆ
ก็ไม่ได้สนใจ
ครับ
ผมก็เริ่มใส่กำลังรถออกตัวปุ๊บหนึ่ง สอง
อืม
สามสี่เข้าเกียร์ห้า
โอ้
ด้วยความที่รถกระบะผมอะมันเป็นตู้ทึบก็จริงแต่พอมันเป็นรถเปล่ามันก็จะเร็วเนาะพี่
ครับ
มันเหมือนแสงไฟเนี่ยมันวิ่งตามรถผมอะ
เหรอ?
จากที่มันดวงเล็กๆมันเหมือนมันเร็วขึ้นแล้วค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม ๆ
ชั่วโมงนั้นผมว่าผมหลอนๆนะพี่ผมก็เลยเปลี่ยนเกียร์พยายามเร่งรถตัวเองขึ้นเนินให้เร็วที่สุด
ครับ
ไฟนั้นอะจากที่มันดวงเล็กๆน่าจะปลายเล็บปลายนิ้วก้อยเราได้พี่ตอนนี้มันดวงใหญ่เหมือนไฟ ไฟรถมอไซค์ที่แบบ ดวงตากลมๆใหญ่ๆเลยพี่ถ้าถ้าเทียบหัวคนน่ะน่าจะหัวคนเลยแหละ
อุ๊ย
ใช่
วิ่งตามมาเหรอ?
มันก็ไล่ตามมาใช่พี่เป้มันไล่ตามตูดเรามาเรื่อยๆเลยนะ
เออ ๆ ครับ
จนกระทั่ง ผมถึงแยกไฟแดงปั๊บ สิ่งที่มันทำให้ผมหลอนนะพี่แสงไฟที่เราเห็นมันเป็นดวง จากมันไม่เชิงว่าขาวอะมันขาวขุ่นๆส้มๆอะมันตามมาวบแล้วมันหายไปในอากาศเหมือนละอองควันเหมือนเราดูดบุหรี่แล้วพ่นปล่อยหายไปอากาศอย่างนั้นนะพี่
อา
ผมจอดแยกไฟแดงปุ๊บผมงงเลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่
ครับ
ดึงเบรกมือใส่เกียร์ว่างแล้วก้าวลงออกจากรถมา
อืม โอ้โฮ ดูยังกล้าลง
เพื่อหันไปดูหลังรถ
เออ
พี่ผมคือตอนนั้นอะผมไม่ได้ยินเสียงพี่สาวผมอยู่ในหูเลยไม่ได้ยินอะไรเลย จนผมมาได้สติตอนที่ว่าพอผมหันไปมองหลังรถปุ๊บมันไม่มีอะไรเนี่ย
ครับ
มันเหมือนผมได้ยินเสียงอะเหมือนเสียงผู้หญิงเรียก
อืม อืม
ผมก็เหมือนได้สติกลับมาปุ๊บอ้าว เสียงพี่กูนี่หว่าแล้วแล้วแล้วอ้าวแล้วกูลงมาทำไมแล้วอะไรมันตอนนั้นมัน มันเหมือนคนหลุดไปเลยพี่
อา ครับ
ลงมาทำไมลงมาดูเพื่ออะไร
อืม
แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นตัวเองแล้วตัวเองอยู่กลางแยกไฟแดง
อืม ครับ
โหแบบชั่วโมงนั้นคือ พ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อแก้วแม่แก้วคือได้ยินเสียงพี่สาวเรียกอะ แล้วแล้วแล้วถามว่าทำไมถึงได้ยินคือมันเหมือนว่าอะไรมันสะกิดให้เสียงพี่สาวผมได้ยินเข้าในหูผมอะ
อาๆ
แล้วหันไปดูทีประตูฝั่งคนขับที่เราเป็นประตูคนขับเราเปิดมาเอ้า กระจก เราก็เปิดลงแต่รถผมก็สตาร์ทอยู่นะ เออถ้าทำไมเสียงรถมันก็ดังทำไมมันไม่ได้สติแต่เราได้ยินเสียงผู้หญิงคนเล็กๆนั่นคือเสียงพี่สาวเราอยู่ในโทรศัพท์เรียกเราอยู่นะไอ้เล็ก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 มึงได้ยินกูไหมอย่างเงี้ย
อืม เออ
จนผมได้สติอ้าวแล้วกูยงมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยกลับขึ้นรถ
ครับ
พอกลับขึ้นรถเสร็จปุ๊บผมก็บอกว่าฮัลโหลว่าไงมึงไปไหนได้ยินเสียงประตูตึ้งตั้งอะไรเมื่อกี้บอกอ๋อเออ เมื่อกี้ลงไปดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่าตามหลังมาเห็นโน่นนี่นั่นผมก็เล่าให้เขาฟัง
อืม ครับ
เขาบอกมึงรีบกลับเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย
อืม
แล้วอีตอนที่ผมกลับขึ้นมาพี่ไปผมไปแบบผมไม่รู้ตัวอะไรเลยนะมันแบบว่าแมปเมิบไม่สนใจละพอผมถึงพอผมมาจอดตรงแยกไฟแดงนั้นควรที่ผมจะตรงถ้าผมวิ่งตรงไปน่ะคือผมไปอุตสาหกรรมที่ผมมา
อืม
คือไม่รู้อยู่ๆไงผมเลี้ยวขวาออกเลยแล้วผมก็วิ่งไปจน ผมไปเจอถนน
อืม
ใหญ่เส้นหลัก
ครับเออ
ที่ผมมาเมื่อตอนนั่นแหละพี่
โอ้
ตอนขาผมมานั่นแหละ
ครับ
ผมก็เลยเอ้าแล้วมาโผล่อย่างนี้ตรงไหนยังไง
อืม
อ่ะโอเค ตอนนั้นคือมันมืดแปดด้านไปหมดละผมไม่รู้จะถามอะไรใครคุยกับใครคุยกับพี่สาวอยู่ ก็เลยบอกพี่สาวไปว่าแม่ผมก็เรียกพี่สาวว่าแม่เนาะผมก็เลยบอกแม่เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนละกันเดี๋ยวตอนเนี้ยหนูขอ ขอตั้งสติขอขับด้วยตัวเองขอหาที่พักรถโน่นนี่นั่นอะไรก่อนว่าไป นางก็บอกโอเคถ้าไม่ไหวยังไงโทรกลับมานะ ก็โอเคก็วางสายกันไป
อืม
แล้วตั้งแต่จากตรงถนนใหญ่นั้นผมกลับรถแล้วผมวิ่งกลับเนี่ยผมอ่ามันเป็นถนนใหญ่ผมเริ่มจำได้แล้วเนาะ
ครับ
มันก็จะมาระยองเข้าเขตต่างๆไม่ว่ามันจะผ่านพัทยาชลบุรีอะไรมาอย่างเงี้ย ในช่วงช่วงหนึ่งที่ผมขากลับเนี่ยพี่
อืม
อืมมันจะเป็นรอยต่อระหว่างระยองกับ อ่าพัทยาหรือเปล่าหรือ
อา ไม่เป็นไร
ชลบุรีเนี่ยผมไม่แน่ใจ
เออ ๆ ๆ ครับ
ช่วงระยะทางนั้นแหละมันจะมีเป็นผา ผาภูเขาทางขวามือแล้วก็ทางซ้ายแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยผมไม่รู้อะไรมันพยายามที่จะให้เราหันไปมองจังเลย ว่านี่นะมันมีอะไรอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
นี่นะตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้มองหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมขับรถมาแล้วแบบคือตอนนั้นนะที่ผมบอกว่าผมวางสายพี่สาวไปแล้วคือเราตั้งสติแล้วนะ
อืม
เราไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรแล้วต่างๆเรื่องหลอนๆไม่มีในหัวละ
ครับ
อ่าเพราะว่าตอนนั้นหลังจากที่วางสายพี่สาวไปผมก็อ่าโอเคจอดรถลงข้างทางล้างหน้าล้างตาดื่มน้ำเย็นๆนู่นนี่นั่นที่เรามีอยู่ในรถ
อืม
ผมก็เดินทางต่อแต่พอมันมาถึงช่วงที่ผมบอกนั่นแหละพี่มันไม่รู้มันมีอะไรสะกิดนักหนาให้หันมองหน่อย
อืม ๆ ครับ
ผมก็หันมองทางขวาทีมันก็เป็นเหมือนผาภูเขาด้านขวามือของอีกฝั่งหนึ่งของถนน
อืม
ซึ่งก็จะเห็นเป็นบ้าน มีป่าต้นไม้
ครับ
อ่าแห้งๆตายๆอยู่บ้างปะปายมองไปก็เจอแต่เป็นบานล้างมั่งอะไรมั่งแต่สิ่งที่มันไม่ใช่ว่ามันเรามองไปแล้วมันเห็นแค่ว่าเป็นอาคาร ปลักผักพังอย่างเดียวมันเห็นเป็นคนนะพี่
อืม
บางโอ้จะเรียกว่าอะไรตัวหรือตนดีบางอะ บางบางตัวอ่ะบางผมเรียกเป็นตนแล้วกันบางตนเนี่ยสูงอย่างกับเสาไฟฟ้า
ครับอาๆ เออ
บางตนเตี้ยๆเหมือนเท่าคน บางตนนี่มองไปเนี่ย มันมันเห็นท่อนบนล่างๆลางๆหายๆมันเป็นอย่างเงี้ยพี่อยู่ระยะทางเกือบเกือบสิบกิโล
เออ โอ้โฮ อา
ผมยังว่ามัน มันไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรดีอะพี่
ครับ ผีเหรอครับ?
ว่ามันมีอะไรมาทำให้เราอยากรู้อยากเห็นหรือว่าเขามาเพื่ออยากให้เรา
เออ
กุศลผลบุญให้เขาหรือกรวดน้ำหรืออะไรยังไง มันมันไม่เคยเจอแบบนี้ไงพี่
ครับ อืม
เนี่ยอันเนี้ยที่ว่าผมเจอมาที่แบบว่าหนึ่ง ลูกค้าบอกว่าเออถ้าเราไม่ชำนาญหาพักนอนก่อนไหมแล้วที่ลูกค้าให้ตังค์มาเยอะแยะนี่มันคือยังไง
อืม
หรือว่าจะเป็นที่ลูกค้าบอกว่าอ่ะ หาที่นอนพักผ่อนไปก่อนนะเดินทางตอนเช้าได้กันเดินทาง
อืม ครับ
หรือมันจะเป็นตรงที่ว่าลูกค้าให้ตังค์ผมมาเยอะๆเพื่อที่ว่าไม่อยากผมกลับนี่หรือเปล่า
อืม
ผมเอาทุกอย่างมามาเชื่อมกันมาประติดประต่อกันหลายๆอย่างแล้ว ถ้าเอาจริงๆอ่ะคืนนั้นอ่ะผมสังเกตดูในระยะทางที่ผมวิ่งมานะพี่ไม่ว่าจะเป็นรถเทรลเลอร์รถสิบล้อรถอะไรเงี้ยพี่ๆบิ๊กๆใหญ่ๆอ่ะเป็นช่วงๆของถนนนะก็จะมีเขาจอดกันในปั๊มบ้างนอนข้างทางกันเป็นกลุ่มสี่ห้าคันบ้างแต่มีเพียงแต่เรานี่แหละกันรถที่ปะปายที่วิ่งอยู่บนท้องถนน ผมก็เลยมานั่งปฏิปต่อว่าเป็นไปได้ไหมที่ลูกค้าเนี่ยให้ตังเรามาเยอะแยะอย่างเงี้ย หนึ่งไม่อยากให้เดินทางกลับ
อืม
แต่ถ้าเขาบอกอะไรไปแล้วเขากลัวเราจะไม่ฟังเขาไม่เชื่อหรือเปล่าหรือเรากลัวไปหรือเปล่าเขาเลยให้ตังมาเยอะเพื่อที่อ้อมน้อมกับเราอ้อมค้อมกับเราว่าให้เราพักก่อนไหมหรือไปไม่ถูกทางหรือกลับไม่ให้เป็นไปแบบที่เขาแนะนำมานั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับพี่เป้
เขา หมายถึงว่า เขาไม่กล้าพูดตรง ๆ ว่า ตรงนั้น เส้นทางนั้นมีอะไร เจอะเจออะไรมาก่อน อย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ครับผม
อ๋อแล้ว แล้วพี่สาวเราอะ มันมีบางอย่างที่ เขาเห็นจากกล้อง แล้วบอกให้รีบกลับรถ กลับทันทีอย่าไปเส้นทางนี้ เพราะอะไร ได้ถามตอนหลังไหม? <clears throat> ว่าพี่เห็นอะไรหรือเปล่า?
ถามไหม
เออ
ถามไหมหนึ่งถามสองผมเชื่อเขา
เออ แต่พี่สาวไม่ได้เห็นอะไร
เพราะว่า เพราะว่าพี่สาวผมอ่ะเขามีเซนส์
อืม ๆ
ซึ่งตัวผมเองก็มีเซนส์แต่เราก็ไม่ได้เซนส์จ๋าอะไรขนาดนั้น
ครับ
มันเหมือนว่าบทถ้าผมจะเจอมันก็เจอแต่ถ้าบทมันไม่เจอคือมันไม่เจอเลย
อืมๆ
แต่อย่างพี่สาวผมเนี่ยเขาก็จะมีเซนส์ในตัวเขาซึ่ง ถ้าย้อนกลับไปตอนอายุเขาสิบแปดเนี่ยเขามีบางอย่างที่เขาไปเอามาใส่ตัวเขา
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมแต่ผมเรียบเรียงไว้แล้วล่ะแค่ว่าถ้าพี่เป้อยากให้ผมเล่าเมื่อไหร่ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมพร้อมพูดได้เสมอเรื่องพี่สาวผมเนี่ย
โอเคเอาไม่ไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะงง
ใช่
คือ
มันจะเป็นประมาณนี้
เท่ากับว่าพี่สาวเราน่าจะเห็น หรือจะรับรู้อะไรบางอย่างว่า ไอ้ทางข้างหน้าเนี่ยมันไม่ปลอดภัย หรือมันมีอะไรบางอย่างแบบ ไม่ชอบมาพากล เฮ้ย ตี๋เล็กกลับเลย ถ้ามึงไม่กลับนะ มึงไม่ต้อง
คำตอบครับพี่เป้
เรียกกูพี่เลย
ผมเป็นอย่างนี้อ่ะคำตอบของเขาเลย
เออ
เขาบอกว่าเขาเห็น
อ๋อ
เขาเห็นเป็นเงาดำเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆบุคคล
อืม ๆ
อ่ามันไม่ใช่ว่าตัวสองตัวมันเยอะมากมันอันตรายถนนเส้นนี้เขาบอกว่า
นั่นไง เออ
เจไม่รู้นะไอ้ถนนที่เองไปนั่นน่ะมันคืออะไรแต่ถ้าให้เดาแล้วมองมองเนี่ยมันเหมือนเป็น อะไรนะอ่าป่ามันสำปะหลัง
อืม
ป่ายูคาป่าสวนยางหรือเปล่าเพราะเจไม่รู้มันมองทึบๆอย่างนั้นแล้วมันก็มีแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยมันเห็นเป็นดำๆยืนอยู่กลางมั่งริมทางมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ ๆ
แล้วเขาโอ้ผมพูดแล้วขนหัว
เออ แล้วดวง
ผมบอกว่าที่เขามองไปในที่เขามองไปในท้องถนนเนี่ยเขามองเขาเห็นตามกล้องเราเนาะพี่เขาบอกซ้ายกับขวาเนี่ยเหมือนว่าเขาหันมองตามนะว่ารถผมกำลังวิ่งไปข้างหน้าเขาก็เหมือนเขาเอี้ยวตัวตามมองส่งท้ายเราอย่างเงี้ย
ดวงไฟที่เออ ครับ อ๋อ มิน่าล่ะเขาถึงให้เรากลับ
ใช่
เออ แล้วดวงไฟที่ตามมาก็น่าจะเป็น นะ
อะไรบางอย่างนั่นแหละครับ
เออ ๆ ๆ ไม่ดีแน่ถ้าไปต่อ เผลอ ๆ อาจจะไม่ได้มาเล่าตรงเนี้ย ใช่ไหม?
โอ้ผมผมกล้าพูดได้เลยพี่เป้วันนั้นว่าผมผมไม่กลับมาผมคงไม่มีชีวิตอยู่จนวันนี้พี่จริง
โอ้เป็นเป็นพี่คงอาจจะหาที่พักนอนตามลูกค้าแสนดีคนนั้นอะนะครับ ได้ตังค์มาขนาดนั้น เออ
ๆใช่ครับ
แทนที่เขา เออ ตี๋เล็ก เอางี้นะ นี่มันเที่ยงคืนกว่าแล้ว ตี๋เล็กอย่ากลับเลยนะ เส้นทางนี้ผีดุเลยนะ เออ น่ากลัวมาก
ครับ
<chuckles> อะ พี่ให้ทิปไปพักโรงแรมเลย
ครับ
เช้าให้กลับ เออ พูดมาเสียอย่างงี้ เป็นพี่แวะเลยนะ แต่
โอ้พี่ ผมก็แวะเหมือนกัน
เออ ๆ ๆ แต่ว่าเขาคงไม่ เขาไม่อยากบอก เขาคงไม่อยากบอก เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเรากลัวด้วยแหละ เนาะ เขาไม่อยากไม่อยากจะพูดอะครับ
ครับใช่ครับ
เป็นไงล่ะ คุ้มไหม?
โอ้ พี่
<chuckles>
ผมกลับมาได้นี่ถือว่าผมคุ้มกว่าที่ผมได้เงินอีกพี่
เออ อ้าว ๆ
โอ้โห
ไม่ต้อง อืมดี
ทีนี้ก็ที่ถามอ่ะที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ก็คือว่าทำไมถึงว่าพี่สาวผมเห็นเนี่ย
อืม
คือถ้าเอาจริงๆอ่ะเขาเขาเขาเมื่อตอนนั้นเขาอายุเขาสิบแปดเนาะปัจจุบันนี้เขาห้าสิบละเมื่อตอนอายุสิบแปดปีเนี่ยเขาเขามีไปเอาอะไรบางอย่างมาใส่ตัวเขาได้แหละ
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้ผมก็จะเกริ่นว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณไสยเนาะ ซึ่งกว่าผมตั้งแต่พี่สาวอายุสิบแปดจนปัจจุบันนี้ห้าสิบอ่ะ
ครับ
กว่าผมจะรู้เรื่องราวอะไรแต่ละอย่างมาก็เอาเรื่องเหมือนกันครับจนผมมาเรียบเรียงก็ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสองปีเต็ม
อ๋อ เออได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากอันนี้เกริ่นๆไว้ก่อนละกันถ้าหากว่าพี่เป้ต้องการให้มาเล่าเมื่อไหร่ก็สามารถบอกมาได้เนาะครับ
ครับ โอ้ น่าสนใจครับ ก็พร้อมเมื่อไรทักมาได้เลยคุณตี๋เล็กนะ
เพราะว่าผมบอกเลยว่าเรื่องคุณไสยอันที่ผมเจอมากับตัวเนี่ย
อืม
ผมอาจจะ อืมจะบอกว่ายังไงดีอาจจะใช้เป็น
อืมๆ
ชื่ออ้างอิงอย่างอื่นแล้วกันเนาะ
ได้ ได้ครับ ไม่มีปัญหาเลย
อะไรประมาณนั้นเพราะว่าเรื่องราวค่อนข้างแรงแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่จบ
เออ เอาเป็นว่าถือว่า
มันยังไม่จบลง
ถือว่ามาประเดิมเรื่องแรกกันเนาะ
ครับผมได้ครับผม
เออ โอเค แค่นี้ก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วนะคุณตี๋เล็ก
ได้ครับผมแล้วก็ขอฝากพี่เป้กับชาวรายการทุกท่านด้วยถ้าหากผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเล่าครั้งแรกก็จะนิดนึงครับ
นะ ครับ ครับ โอ้ เล่าเก่งเลยครับ นะครับ โอเค
ผม
ได้ครับคุณเล็ก แล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับ ครับ สัวัสดีครับ
บ